ก่อนอื่นก็สวัสดีเพื่อนๆนักเดินทางด้วยนะครับผมเสียงก็จะแปลกๆเลยนะครับหลังจากเดินทางกลับบ้านมานะคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปการเดินทางล้วนๆเลยนะครับเดี๋ยวผมจะตัดให้มันสั้นๆหน่อยนะครับผมก็เป็นการเดินทางจากจังหวัดลพบุรีนะครับขึ้นมาที่พะเยานะครับระยะทางอยู่ที่ประมาณ550 กิโลเมตรนะครับผมก็สรุปค่าน้ำมันเท่าไหร่นะครับแล้วก็ใช้เซตของเหลวเซตนี้แล้วเป็นยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปสรุปกันท้ายคลิปนะครับผมยังไงก็ขอให้เดินทางปลอดภัยในคลิปนี้นะครับไปเจอกันไป
มาโอเคครับเพื่อนๆนักเดินทางก็ในเวลาที่เราจะต้องเดินทางนะครับ ตอนนี้ก็เวลา 02:27 น.นะก็ <laughs> ตื่นสายนะครับ ตีสองครึ่ง นะ เสื้อผ้าก็จะเต็มเลยนะครับนี่เป็นชุดกันฝนนะครับแล้วก็ชั้นที่2เป็นนี่เสื้อขนแบบนี้นะครับชั้นที่3ก็เป็นเสื้อธรรมดาเนาะ กางเกงก็เหมือนกันนะครับกางเกงก็3ชั้นเหมือนกันเป็นเกงวอร์มเกงขนแล้วก็ กางเกงกันฝนนะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นเจ้า ถุงมือสกีนะครับ ข้างในมันก็จะเป็นขนนะแต่ข้างนอกเนี่ย มันกันน้ำนะครับเห็นเขาว่ามันเอาอยู่นะในเรื่องของการกันหนาวขึ้นเหนือนะครับ ก็มีประมาณนี้ที่ผมจะเตรียมไปนะ เดินทางไกลในรอบปีนะครับไม่ค่อยออกทริปไกลอย่างนี้บ่อยเลยนะไปเดี๋ยวเราไปเจอกันนะครับ มาจากห้องนี้ละนะฮะ มาแพ็คของเรียบร้อยครับฟัง The Ghost ไปนะครับ เกือบจะ 3:00 แล้วนะครับผมโอเค ไปฮะ แต่ว่ามันจะจับแฮนด์ยากหน่อยนะครับ ใส่ถุงมือเนี่ย ร้อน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  ตั้งนาฬิกาไว้ 5:40 น <laughs> ตื่นมา 01:40 อะ <laughs> ตอนนี้ตัวผมเนี่ยไม่ได้สัมผัสถึงความเย็นได้เลยนะตอน <laughs> มีแต่ความร้อนและเหงื่อออกด้วย บายบายลำนาลายเจอกันอีก10 วันไป เซตนี้ยังไม่ได้รู้สึกถึงความหนาวเลยนะครับขับมา20 โลแล้วยังเฉยๆอ่ะ เอาอยู่เอาอยู่นะครับผม อันนี้เป็นแยกม่วงค่อมนะครับเป็นเลี้ยวซ้ายไปโคราชนะครับเลี้ยวขวาไปลพบุรี ผมจะเข้าลพบุรีผ่านลพบุรีไปนครสวรรค์แล้วก็ไปเข้าถนนหมายเลข11นะครับผม เข้าถนนสายเอเชียนั่นแหละจะได้มุ่งตรงขึ้นไปแพร่เลยนะครับ เอาเมื่อกี้ไม่ได้กดถ่ายอะตอนนี้ผมอยู่ที่ ตากฟ้า นครสวรรค์นะครับ เวลาตอนนี้ก็ 4:08 เนาะ ชุดนี้เอาอยู่นะ แต่รู้สึกว่ามือเย็นขึ้นหน่อยมือกับเท้านะครับ เพราะว่าเท้าใส่แค่ถุงเท้ากับผ้าใบเนาะ อุณหภูมิที่นี่ท่าตะโกนะครับผมไม่ใช่ตากฟ้าดิท่าตะโก 17 องศาจ้าชุดนี้เอาอยู่นะ <laughs> เดี๋ยวหาอะไรกินก่อนนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันใหม่นะ ผมถอดถุงมือกินข้าวแป๊บหนึ่งรู้เลยว่ามันเย็นนะ <laughs> นี่แกล้งว่างได้นะครับหมากฝรั่งเนาะ อันนึงก็ดีนะ ไปเดี๋ยวเราก็ออกเดินทางต่อนะฮะ มุ่งหน้าสู่จังหวัด พิจิตร <laughs> พิจิตรแล้วก็ไปพิษณุโลกนะครับ ไปฮะ น้ำมันโหดจังวะ <laughs> 33 โลลิตรนี่ไม่เคยเป็นอย่างนี้มาก่อนนะครับ ถือว่า บริโภคได้อย่างโหดร้ายมากนะ จืด 95 เต็มถังครับ แป๊บหนึ่งนะครับ โอ้โห แทบจะล้นถัง <laughs> อันนี้เป็นถังที่2นะครับ ตอนแรกเติมมาเท่าไหร่วะ240 บาท อันนี้ก็อีก206 บาท <laughs> เดี๋ยวผมไปรวมให้นะกันนะครับ ไม่รู้ถึงพิจิตรหรือยังนะ ไม่รู้ถึงพิจิตรหรือยัง เดี๋ยวต้องไปต่อ ไปเขียว ตอนนี้น่าจะสัก16 องศาเปล่าวะ แยกเขาทรายนะครับ ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนเหมือนกันนะ มีเวลา1 นาทีเดี๋ยวขอเปิด มันเริ่มเย็นๆแล้วนะตอนนี้เวลา 5:20 นะครับ โอ้โห15 องศาจ้า ผมก็ว่าแล้วมันรู้สึกเย็นๆนะ <laughs> แต่ไม่ถึงขั้นหนาวนะ มันก็แค่เย็นๆอยู่นะ เอาอยู่นะถุงมือ แนะนำนะฮะถุงมือ สกีถุงมือเล่นสกี จริงๆมันกันน้ำได้ด้วยนะครับ ผมลองเอาน้ำมาราดดูนะน้ำมันไม่เข้านะ แต่ไม่รู้มันอาจจะซึมได้นะเพราะมันไม่ใช่ของที่ดีขนาดนั้นอ่ะ มันแค่อันละ200 บาทนะครับ ถ้าจะเอาให้ดีอะไรมันก็น่าจะสัก 400-500 มั้งคู่หนึ่งดีขึ้นมานะ ตี 5:21 นาทีนะครับผมตอนนี้อยู่ที่จังหวัดพิจิตรนะครับ เราจะเดินทางกันไปพิษณุโลกกันต่อนะฮะ สวยไหมสวยไหมสวยไหม คริสต์มาส ไปฮะ ตอนนี้อยู่ที่พิษณุโลกนะครับผมเดี๋ยวเราจะเลี้ยวขวาเข้าไป จังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ ยังอยู่ที่พิษณุโลกอยู่นะครับ 6:27 นาทีนะ เราแวะล่าสุดตอน ตี 5มั้งประมาณตี 5นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่พิษณุโลกนะครับ จะเข้าไปอุตรดิตถ์นะครับผมก็ 6:43 นาทีนะครับ 15 องศานะครับ เช้านี้ โชคดีที่มันลมไม่แรงเนาะ ถุงมือนี่ก็ใช้ได้ดีนะครับ นี่ โอเคเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อนะครับผม ขออนุญาตไว้ถ่ายรูปก่อนนะครับผม เดี๋ยวได้จอดถ่ายตรงนี้เลยดีกว่าเนาะ ขออนุญาตขวางถนน เดินทางมาถึงแล้วนะครับผมประตูเมืองแพร่ตอนนี้ก็ 8:32 นาทีนะครับ คาดว่าจะถึงพะเยาสัก 10 โมงแล้วมั้ง เพราะเดี๋ยวไปอีกหน่อยมันก็จะเลี้ยวเข้าลำปางนะครับเลี้ยวเข้าลำปางแล้วก็ถึงพะเยาเลย ผ่านลำปางแป๊บเดียวนะ ผ่านเข้ามอพะเยานะครับแล้วก็เข้าเมืองเลยนะ เมืองแพร่ ผมมาถึงแล้ว <laughs> แจ๋ว แจ๋ว ออกเดินทางกันต่อนะครับ ปีนี้ผม ได้ชุดนี้รอดชีวิตนะ3ชั้นนะครับเสื้อข้างในแล้วก็เสื้อขน แล้วก็เสื้อกันฝนนะครับ ส่วนถุงมือนี่สำคัญเลยนะเนี่ย เพราะว่าถุงมือมันมีแค่อันเดียวนะฮะ ถุงมือเล่นสกีนะครับผมถ้าใคร ไปหาดูได้นะฮะ ข้างในจะเป็นผ้าเป็นขนนะครับแล้วก็ข้างนี้เป็น ผ้าล่ม ตอนนี้ก็เป็นยาง กันได้ดีนะครับถุงมืออันเดียวเอาอยู่อยู่นะ ใช้ได้เลย 8:35 น.นะครับเดินทางเขาเรียกว่าเดิน ทางผ่านประตูเมืองแพร่ไปนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูว่าเราจะถึงจังหวัดพะเยากี่โมง วู้ ไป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  ไป พะเยานะครับมันจะอีกนิดนึงก็จะเข้าเขตจังหวัดพะเยาแล้วนะครับ ก็จะถึงม.พะเยาเนาะแล้วก็ ขับตรงไปหาเมืองพะเยา แล้วเวลา 10 โมงนะครับ 10 โมงเช้าถือว่าเร็วนะ คิดว่าจะถึงสักบ่ายโมงบ่ายสองนู่นนะครับ ประมาณสัก60 กิโลน่าจะถึงนะครับ ว้ายรถเยอะ <laughs> เขาจัดงานตลอดชายกว้านเลยนะครับช่วงนี้ก็จริงๆมันจะมีงานตั้งแต่วันที่ 25ใช่ไหมบอก น่าจะ 25นะครับ ผมว่าจะมาหาตกปลาแถวนี้นะ <laughs> แต่ไม่น่าจะได้นะครับ มีงานมีอะไรเต็มเลยนะ สวัสดีกวานพะเยาของเรา พัฒนาไปเยอะเลยเนี่ยผ่านไป1 ปีนะครับ หรือว่าเขาจัดงานไม่รู้มีดอกไม้มีอะไรนะ เนี่ย ก็ถือว่าคึกคักขึ้นเยอะนะครับ ก็ไม่รู้จะถ่ายวิวอะไรอะนะ <laughs> คนที่เนี่ยเนาะ มันก็ เป็นอ่างน้ำใหญ่ๆ นะครับ แต่ก็มีคนมาเที่ยวเยอะนะเนี่ย น้ำก็ยังเต็มอยู่เหมือนเดิมนะครับ โอเคครับก็มาถึงบ้านแล้วนะ มาไม่เจอใครนี่ไม่จะแปลกใจผมไม่ได้บอกนะครับผมกะซุ่มมาเลยนะ ก็ ใช้เวลาไปประมาณ9 ชั่วโมงกว่านะครับตาม GPS เลยเนาะ น้ำมันก็เติมไป 1,100ได้นะครับแต่มัน 1,100มันเหลือเต็มถังมาถึงบ้านนะ เกือบเต็มถังมาถึงบ้านก็ ประมาณ800นะมั้ง รู้สึกว่าเซ็ตน้ำมันเครื่องอันเนี้ยมัน ค่อนข้างจะกินน้ำมันนะครับเหลือแค่3 โลลิตร30 โลลิตรนะปกติจะอยู่ที่38 39 40นะครับ ใส่เส้นนี้ไปโอ้โหเหลือ30 <laughs> กินน้ำมันกันสนุกเลยนะครับแต่ก็บิดมันดินะ ก็ตามนั้นนะครับ ก็คลิปนี้ก็คงจะต้องจบกันไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับมันก็เป็นแค่การเดินทางกลับบ้านนะครับยังไงเพื่อนๆที่จะกลับช่วงสิ้นปีหรือว่า หลังสิ้นปีนี้ก็ขอให้เดินทางปลอดภัยนะครับไปเจอกันใหม่ในปีหน้านะครับผม ที่กลับมาก็เพื่อจะมาตกชะโดโดยเฉพาะนะกลับมาตกปลา บ๊ายบายเจอกันนะ